สำหรับสาเหตุนะครับในการเกิดอุบัติเหตุนะครับเมื่อวานนี้ทั้ง สิบสอง ราย มีการตัดหน้ากันและอื่นๆหนึ่งนะครับ เจ็ด เส้นทางนะครับนะเป็นทางหลวงชนบทสองเส้นทางนะครับ แปดครั้งนะครับทางแยกสามครั้งทางโค้งและที่เกิดอุบัติเหตุนะครับเมื่อวานนี้นะครับเป็นกลางวันนะครับมากที่สุด และในช่วง กลางวันตอนเย็นถึงค่ำหนึ่งครั้งนะครับ ในวันที่สิบนะครับมีอุบัติเหตุนะครับมีผู้บาดเจ็บ สี่ร้อยสิบเจ็ด รายนะครับ รวมสองวันนะครับมีอุบัติผู้เสียชีวิต ห้าสิบเก้า คนนะครับจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดได้แก่จังหวัดโคราชนะครับขณะนี้มีผู้เสียชีวิตนะครับมีผู้บาดเจ็บ สี่สิบ รายรวมเปรียบเทียบนะครับในช่วงเทศกาลนะครับปี สองพันห้าร้อย
เขียวๆนี่จะเป็นวันที่สิบเอ็ดจะเห็นว่าสถิติการติดนี้มันจะสูงขึ้นนะคะ ทีนี้ช่วงเวลาในการสูงนะคะอันนี้แปดสิบเก้านะคะของเมื่อวานนี้นะคะลองนะคะทีนี้มาดูจำนวนที่จะแยกให้ดูว่าเสียชีวิตที่ห้องฉุกเฉินนะคะแต่เคสนี้แล้วกลับบ้านนี้ที่โรงพยาบาลอุดรแปดรายพุ่งขึ้นนะคะแต่ก็กลับบ้านนี้หกสิบแปดรายนี้สิบเอ็ดรายนะคะ